ด้านหลัง M สิบแปด A หนึ่ง ลูกปลายเป็นสะเก็ดเจ็ดร้อยลูก ที่ใส่เชื้อปะทุไฟฟ้า อันตรายหวังผล ห้าสิบ เมตร ตำบลจุดระเบิดห่างจากทุ่นอย่างน้อย สิบหก เมตร ฝ่ายเดียวกันด้านข้างและด้านหลัง หนึ่งร้อย เมตร หลักการตั้งวางด้านหน้าฟอนต์หงายทุ่นขึ้น สามสิบ องศา ขอบคุณการติดตามการรับชม